สามวิธีทำให้เขาแคร์เรามากขึ้นได้ทันทีค่ะ เช้านี้อาจารย์เปิ้ลก็ได้รับจดหมายนะคะ inbox มาจากทางบ้าน พูดถึงเรื่องแฟนไม่ค่อยแคร์ แล้วก็บอกว่าอาจารย์เปิ้ลน่ะชอบพูดส่วนใหญ่ถึงเรื่องคนไทย ซึ่งฝรั่งไม่ได้เป็นแบบนั้น อาจารย์เปิ้ลจะต้องขอปูพื้นฐานให้คุณก่อนนะคะว่า จิตวิทยาที่อาจารย์เปิ้ลเอาใช้เนี่ยมันเป็นทั้งจิตวิทยาตะวันออก แล้วก็เป็นจิตวิทยาตะวันตก ถ้าแฟนฝรั่งคุณนั้นเป็นสปีชีส์มนุษย์ที่ไม่ใช่เอเลี่ยนก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งไทยเทศฮะคนคนนึงก็คนคนเดียวกันนี่ค่ะมันไม่ได้ special ไปกว่ากันเท่าไหร่หรอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฝรั่งเนี่ยกินพริกแล้วเผ็ดนะก็แปลว่าเออใช้สูตรนี้ได้ ถ้าฝรั่งกินน้ำตาลแล้วหวานก็เออเป็นสูตรนี้ใช้ได้ ถ้าฝรั่งกินเกลือแล้วเค็มก็แปลว่ามันคือแบบเดียวกัน เพียงแต่ว่าคนละวัฒนธรรมเฉยๆแต่จิตวิทยาเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเป็นกลาง ที่คุณสามารถที่จะเอามาปรับใช้กับพื้นฐานของความเป็นมนุษย์นะคะ ถ้าเกิดว่าแฟนคุณเป็นมนุษย์ก็จะสามารถใช้สูตรนี้สำเร็จค่ะอ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะอันดับแรกมนุษย์เรามีความต้องการจะไขว่คว้าไล่ล่าตามสิ่งที่ขาดแคลน มนุษย์เรามีความรู้สึกว่าอยากจะได้ในสิ่งที่มีจำนวนจำกัด เช่นทำไมทองถึงแพง อ่าทำไมน้ำมันถึงแพงนะก็เพราะว่ามันดูมีจำนวนจำกัด มันจึงมีราคาขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา เพราะฉะนั้นตัวเราเองก็เหมือนกัน เราจะต้องมาจำกัดมูลค่าของเราค่ะ ว่าเราเป็นของที่เลอค่าล้ำค่านะคะหนึ่งกินศักดิ์ศรีเป็นอาหารค่ะ คุณผู้หญิงที่ชอบตามผู้ชาย และคุณผู้ชายที่ชอบตามผู้หญิง คุณจะสังเกตได้ว่าพวกเขานั้นชอบเล่นตัวกับคุณ เพราะอะไรรู้ไหมเขาอ่านคุณออกว่าคุณหิวเขา เขาอ่านคุณออกว่าคุณชอบเขา เขาอ่านคุณออกว่าคุณหลงไหลเขา เขาก็เลยปั่นหัวคุณเล่นตัวกับคุณนั่นเอง แต่เวลาที่เขาอ่านไม่ออกว่าคนนี้จะอยากได้ฉันหรือไม่อยากได้ฉัน เขาก็จะถ่อมตน แต่เวลาที่เราแบบอยากได้เขามากนะ เขาก็จะรู้สึกแบบอืมฉันคงไม่ต้องลงทุนอะไรมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย กินศักดิ์ศรีเป็นอาหารนะคะ เวลาที่คุณกินศักดิ์ศรีเป็นอาหาร คุณจะได้บอกว่าฉันก็คนคนหนึ่งแหละ ฉันก็มีค่า ฉันก็มีศักดิ์ศรี ถ้าเธอไม่เอาฉันนะก็แสดงว่าเธอไม่ฉลาดเท่าไหร่ คุณต้องมี inner ของความเป็นนางพญาตลอดเวลา คุณต้องมี inner ของความเป็น king ตลอดเวลา คุณจะได้ถือไพ่เหนือกว่าในทุกความสัมพันธ์ ถ้าคุณมี inner เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเธอก็ไม่เท่าไหร่หรอก ฉันอยากได้ฉันก็ได้ ฉันไม่อยากได้ฉันก็ไม่เอาก็ได้ อะไรแบบเนี้ย คือไม่ให้ความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่กุมอำนาจเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ให้รู้สึกว่าเขาจะอยู่หรือเขาจะไปมันไม่ใช่เพราะเขา แต่เพราะเรา อ่า จบนะคะ อันดับแรกกินศักดิ์ศรีเป็นอาหารก่อนนะคะ สอง เป็นของจำนวนจำกัดอย่างที่อาจารย์เปิ้ลเล่า หมายความว่าเราจะต้องไม่ available เราจะต้องไม่พร้อมตลอดเวลาเพื่อเขา เหมือนผู้ชายอ่านออกอะว่ายายคนนี้รอฉันตลอดเลย ฉันจะมาหาเธอเมื่อไหร่ก็ได้ ฉันจะไม่มาหาเธอเมื่อไหร่ก็ได้ ฉันจะหิวเธอเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ได้ คุณมีงานของคุณ คุณมีตารางของคุณ ให้เขาวิ่งไล่ตามตารางคุณ แล้วถ้าเขาไม่วิ่งไล่ตามล่ะ คุณจะเอาคนแบบนี้หรอ คนที่ไม่แคร์คุณ คนที่ไม่รักคุณ คุณจำไว้อย่างหนึ่งเลยนะ สูตรของอาจารย์เปิ้ลคือ ฉันไม่เอาคนที่ไม่รักฉัน ถ้าเธอจะรักฉัน เธอรักเลย แล้วผู้ชายผู้หญิงจะชอบคนแบบนี้เพราะอะไร มันดูมีกลิ่น มันดูมีอะไรอ่ะ มันดูพรีเมียม ไม่ใช่ว่าแบไพ่กี่ใบกี่ใบเขารู้หมดเลยนะคะไม่ได้ ฉันไม่เอาคนไม่รักฉัน ถ้าเธอไม่รักฉันไม่ชอบฉันก็ไม่เป็นไร คนเตรียมรักฉันเยอะแยะ มีคนรักฉันอีกมากมาย คุณจะต้องรู้สึกแบบนี้ คุณถึงจะทำให้เขาแคร์คุณได้ ต่อมาข้อที่สามค่ะ หิวทำเป็นอิ่ม อ่ะ เขียนได้เขียนพูดได้พูดค่ะ หิวทำเป็นอิ่ม ใช่ เราก็อยากเจอเขาอะเราก็คิดถึงเขาแล้วอยากให้เขามาง้อเรา แต่เราต้องทำเป็นอิ่ม เหมือนไม่หิวนะคะ คุณถึงจะสามารถกุมพฤติกรรมของเขาได้ รวมถึงกุมพฤติกรรมตัวเอง ไม่ให้ทำอะไรที่ขาดแคลนเกินไป ไม่ให้ทำอะไรที่ล้นเกินไป และคุณจะดูมีเสน่ห์สุดๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังอยู่ในสภาวะเฉยๆ ให้คุณหันมาโฟกัสเรื่องของการออกกำลังกาย หาเงิน ทำงานเก่ง และ flirt คนไปทั่วค่ะ รู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องออกสู่ตลาดใหม่ตลอดเวลา อะไรแบบเนี้ย อย่าไปทำให้เขารู้สึกว่าเราอะรอเขาคนเดียวทั้งชีวิตอย่าไปทำให้เขารู้สึกปลอดภัยในตัวเราอะเราจะรู้สึกไม่ปลอดภัยแบบเออถ้าเธอมาหาฉันก็คือดีแหละ ถ้าเธอไม่มาหาฉันไม่เป็นไรนะ คนถือบัตรคิวอีกเยอะ ถึงมันไม่ได้มีใครมาถือบัตรคิวคุณ คุณก็ต้องมี inner เนี้ยเขาถึงจะแคร์คุณก็ถึงจะรักคุณ ถ้าทำได้คุณก็ได้สิ่งที่คุณต้องการ ถ้าทำไม่ได้ก็แปลว่าสิ่งที่คุณทำมา คุณเห็นผลลัพธ์แล้วนี่ว่ามันไม่ได้ผล ในเมื่อสิ่งที่คุณทำมามันไม่ได้ผล คุณก็ต้องเปลี่ยนวิธีการ แค่นั้นเองค่ะ ใครชอบแชร์แท็กเพื่อนกดติดตามเพจอาจารย์มพิตานะคะ แต่ใครอยากได้สูตรลัด เร็วกว่านั้นไม่ต้องลองผิดลองถูกนะ อาจารย์เปิ้ลมีคอร์สตกหลุมรักรอบที่ล้าน ทำให้เขาตกหลังตกหลุมรักคุณ แบบที่ถอนตัวไม่ขึ้น เราจะมีการสร้างเสน่ห์ สิบเจ็ด วิธีด้วยกัน ลองมาศึกษาเรียนรู้กันนะคะ แล้วอย่าเพิ่งเชื่ออาจารย์เปิ้ล เอาไปใช้ให้สนุก มนุษย์เรามันก็มีพลิกไปพลิกมา คุณก็ต้องเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อย เพื่ออะไร เพื่อผลลัพธ์ ถามว่าเราต้องเปลี่ยนเพื่อเขาเหรอ เราไม่ได้เปลี่ยนเพื่อเขา เราทำให้ตัวเราแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น และเป็นคนที่มี อี คิว สูง ในการฉลาดที่จะเลือกใช้อารมณ์ต่างๆ ในการให้ตัวเราเนี่ยดูดีมีค่ามีศักดิ์ศรีนั่นเองค่ะ อาจารย์เปิ้ลรักคุณเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในความรัก รักแท้มีจริง คุณคู่ควรกับคนรักที่แสนดีและอบอุ่นค่ะ